พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มี มีเอกสารอย่างเป็นทางการเลยนะคะในการแต่งตั้งคุณเศรษฐาทวีสินนะคะในการเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะซึ่งในหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าอำนาจหน้าที่ของคุณเศรษฐานะคะคือการให้คำปรึกษาแก่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคณะทำงานของพรรคที่รับผิดชอบโครงการดังกล่าวและดำเนินการอื่นใดตามที่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมอบหมายนะคะอันนี้ก็เป็นภารกิจของคุณเศรษฐานะคะซึ่งคุณหมอชลน่านก็บอกว่าการที่คุณเศรษฐามาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการพิจารณาเกี่ยวกับนโยบายและยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรคก็จะเน้นด้านเศรษฐกิจที่เน้นเรื่องประเด็นเศรษฐกิจทำงานร่วมกับคณะทำงานด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนะคะส่วนจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจหรือไม่ขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสและส่วนจะได้เห็นโอคุณเศรษฐาร่วมเวทีปราศัยหาเสียงกับเพื่อไทยหรือไม่คุณหมอชลน่านก็บอกว่าคุณเศรษฐาสามารถเข้าร่วมการหาเสียงได้ในทุกมิติทั้งสื่อออนไลน์การปราศัยบนเวทีแต่ส่วนจะช่วยเพิ่มฐานคะแนนแต่ส่วนจะช่วยเพิ่มฐานคะแนนในกลุ่มนักธุรกิจและคนรุ่นใหม่หรือไม่เชื่อว่าจะช่วยเพิ่มความนิยมได้กับประชาชนทุกกลุ่มทางภาคธุรกิจและคนรุ่นใหม่นะคะแต่ส่วนจะเป็นหนึ่งในว่าที่แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยหรือไม่นั้นก็ยังขึ้นอยู่กับกระบวนการพิจารณาคือยังไม่มีการฟันธงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ